18 เมษายน 2568 หนึ่งค่ำคืน ณ เมืองบ่อเต็น สปป.ลาว การที่ประเทศจีนได้รับสัมปทานเมืองบ่อเต็นจากประเทศลาว เป็นระยะเวลา 100 ปี ได้มีการพัฒนาเมืองบ่อเต็น โดยการก่อสร้างอาคารตึกสูงๆ ขนาดใหญ่จำนวนมาก คนที่พักอาศัยและทำธุรกิจในเมืองนี้ จึงเป็นคนจีนเกือบ 100% ป้ายตามอาคารร้านค้า ป้ายสัญญาณจราจร ล้วนแต่เป็นภาษาจีนทั้งนั้น เสียงที่ผู้มารับประทานอาหารในเวลากลางคืน พูดคุยเจรจาโหวกเหวกกันอยู่นั้น ล้วนแต่เป็นภาษาจีนทั้งสิ้น เสมือนหนึ่งว่าเราเดินอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งของประเทศจีนครับ ยามค่ำคืน เมืองเมืองนี้สว่างไสวไปด้วยแสงสีเสียง สวยงามบรรเจิดเหลือเกิน ติดตามชมดูแสงสีของเมืองบ่อเต็นไปเรื่อยๆ นะครับ เมืองบ่อเต็นนี้รับชำระค่าอาหารบริการและอื่นๆ เป็นเงินหยวนและเงินกีบของลาวเท่านั้น นอกจากผู้ที่อาศัยหรือทำธุรกิจหรือค้าขายในเมืองนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนจีน เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลรักษาความสงบของเมืองนี้ 100% เป็นคนจีนล้วนๆ เลยครับ